ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการทำแบบเรือหรือว่าโมเรือ ขนาด 9 ฟุตครึ่งนะครับ ซึ่ง วัสดุ ที่จะนำมาทำในคลิปนี้นะครับ ก็ คือแผ่นพาร์ทวูดนะครับ ก็แผ่นพาร์ทวูดก็จะมีขนาดที่จะ เท่าขนาดไม้อัดทั่วๆไปนะครับ ก็ขนาด ก็คือ 120 หรือว่า 122 คูณ ความยาวก็คือ 240 อันดับแรกเราก็นำแผ่นพาร์ทวูดนะครับ แผ่นเต็ม นำมาต่อ ในส่วนของความยาวให้มันได้ตามขนาดฟุตที่เราต้องการ แล้วก็ส่วนของกาบข้างเราก็นำมาตัดมาเพื่อเตรียมต่อ แล้วก็ต่อความยาวให้ได้เท่ากัน นี่ก็เป็นส่วนของ ความยาวแล้วก็กาบข้างที่เราเตรียมไว้ต่อนะครับ และเมื่อเรา วัด ได้ขนาด ตีตารางตาม ขนาดของเรือว่าเราจะเอากาบข้างเท่าไหร่ แล้วก็จะเอาท้องเท่าไหร่ ซึ่งจะ ต้องการมุมที่หักขึ้นของหัวเรือท้ายเรือเท่าไหร่ เมื่อเราตีตารางได้แล้วเราก็ นำคัตเตอร์ครับมากรีด ให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ การกรีด ต้องกรีดค่อยๆกรีดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่ากรีด ในรอบเดียว แล้วให้มันขาดเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าพาร์ทวูดก็มี ความเหนียวของ แผ่นที่ถือว่าก็เหนียวในระดับหนึ่ง ซึ่งเราจะกรีดให้เป็นร่องนำร่องก่อนในเที่ยวแรก แล้วก็ค่อยย้ำสัก 2-3 รอบ นะครับ อย่างที่เห็นตัวอย่างที่ผมกรีดอยู่ ก็จะกรีดเอาตามเหลี่ยมที่ มุมที่เราต้องการ พอได้ ขนาด ที่เราต้องการแล้วเราก็ กลับด้านแล้วก็นำมาติด เทปกาวไว้ในส่วนที่เรา ไม่ต้องการให้มันขาดออกจากกัน ซึ่งแผ่นพาร์ทวูดเวลาเรากรีดแล้ว ก็จะมีความเปราะระดับหนึ่ง ทำให้เราต้องติด เทปกาวไว้ก่อน อย่างตัวอย่างในคลิปนะครับ เพราะว่า ผมจะไล่ติดไว้ทั้งหมดเลย เพราะว่าผมจะกรีดไม่ให้มันขาดออกจากกัน เพราะว่าเวลามัน ขาดออกจากกันแล้วเวลาเราประกอบจะทำให้มันประกอบยากครับเนี่ยในส่วนของกาบข้างผมก็ได้นำมา ติดกันแล้วก็นำเทปกาวมาติดไว้ก่อน เพื่อ จะได้การขึ้นโครงอะไรก็จะได้ง่ายขึ้น ครับเมื่อเรา ติดกันเรียบร้อยแล้วเราก็นำ คัตเตอร์ มาตัด ในส่วนของกาบข้างเรือในที่เราได้ วาดรูปไว้แล้วว่าเราจะเอาหัวเรือขนาดไหน จะเอาหัวเรือยกน้อยมากขนาดไหนก็ตัดไปทั้งสองฝั่งครับ ก็จะได้ในส่วนของกาบเรือที่เราจะยกขึ้น ต่อไปก็เริ่มตัดในส่วนของหัวเรือนะครับ ซึ่งเราได้วาดภาพเอาไว้แล้วว่าเราต้องการ หัวเรือยกมากน้อยขนาดไหนก็ เริ่มกรีดจากกรีดนำร่องก่อนแล้วก็กรีด 2-3 รอบอยู่ที่เราลงน้ำหนักของใบมีดนะครับถ้าเราลงน้ำหนักใบมีดที่ ลงมากๆก็จะทำให้การขาดเร็วขึ้นหลังจากตัดได้ทั้งสองฝั่งก็ตามที่เห็นนะครับ นำแผ่น อีกฝั่งหนึ่งมาทาบเพื่อจะได้ องศาได้ขนาดที่เท่ากัน ก็อย่างตัวอย่างในคลิปนะครับก็ตัดได้2ขนาดแล้วก็ นี่เป็น จากที่เราได้ตัดแล้วก็เราก็ได้ยก ในส่วนของกาบเรือครับขึ้น ต้อง ติดกาวตาช้างไว้ครับก่อนเพราะว่ากาวตาช้างคุณสมบัติก็คือสามารถติดเร็วติดแล้วก็แห้งเร็วครับสามารถเข้าทรงได้ในส่วนแรกจะทำให้การขึ้นทรง ได้ง่ายครับเพราะว่ากาวตาช้างมันติดแล้วก็แห้งทันทีเลยทำให้เราขึ้นโครงได้ง่ายแล้วก็นำส่วนของท้ายเรือซึ่งเราตัดไว้แล้วครับ นำมาเข้าประกบดูว่ามันได้ตามฉากตามมุมไหมพอได้แล้วก็นำกาวตาช้างมายึดติด ให้ แข็งแรงในทุกส่วนก่อนเพราะว่า เป็นการยึดให้โครงแข็งแรงยิ่งขึ้น ก็นำกาวตาช้างลง รีดให้ทั่วๆนะครับ ก็จะได้ในส่วนของหัวเรือ ตามในคลิปเลยครับ นี่ครับภาพที่ หลังจาก ยึดให้แน่นแล้วครับก็จะได้ประมาณนี้ครับในส่วนของหัวเรือท้ายเรือลำเรือเป็นยังไง ก็จะเห็นตามภาพเลยครับ ครับหลังจากกาว ร้อนเริ่มแห้งแล้วครับหลังจากกาวเริ่มแห้งเราก็นำเป็นกาวตะปูครับมาไล่ยึด ในทุกส่วนที่เราได้กรีดลงไปเพื่อจะได้โครงที่แน่นหนาขึ้นครับ แล้วก็หลังจาก ซิลิโคน ได้แห้งดีแล้วเราก็นำเป็นเหล็กกล่องครับขนาดนิ้วคูณนิ้วมาตัดขึ้นโครงแล้วก็ยึด ในส่วนของกาบข้างครับ เพื่อให้ ตัวเรือได้มี ความแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปครับก็จะนำเป็น สว่านเจาะแล้วก็ยึดด้วยสกรูครับเป็นสกรูเกลียว ยึดให้ทั่วลำเรือครับ ก็จะได้เรือที่แข็งแรงยิ่งขึ้นครับนะครับ อย่างในคลิปก็ไล่ ไปตั้งแต่หัวถึงท้ายครับไล่ยึดสกรูให้หมด หลังจากยึดสกรูเสร็จนะครับ เราก็นำอีพ็อกซี่ครับ มาอุดตามร่อง ทุกส่วนของเรือครับ ในส่วนที่เราได้อุดกาวตะปูก่อนหน้านี้นะครับ ก็เวลากาวตะปูเวลามันแห้งมันก็จะยุบลงไปทำให้มันเกิดร่อง ในส่วนที่เราได้กรีดลงไปครับทำให้การอุดยังไม่สมบูรณ์เราก็เลยต้องนำอีพ็อกซี่ มาอุดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแข็งแรงแล้วก็อีพ็อกซี่มันจะไม่ยุบลงไปเหมือนกาวตะปูนะครับ เมื่ออุดทั้งลำเสร็จก็ถึงเวลา แห้งแล้วเราก็ต้องนำมาขัด ให้ได้ ผิวที่เนียนตามขอบ ทุกๆส่วนที่เราได้อุดลงไป ก็จะขัดไปทั้งลำครับก็ค่อนข้างจะออกแรงนิดนึง เป็น ลงด้วยกระดาษทรายเบอร์หยาบๆก่อนแล้วก็ลงด้วยเบอร์ละเอียด อีก อย่างละรอบครับก็เป็นอันใช้ได้ครับนี่ก็เป็นในส่วนที่เสร็จเรียบร้อยครับ เรือลำนี้ก็เป็นขนาดเรือ9ฟุตครึ่งนะครับ กว้างแคมบนก็ กาบบนก็ กว้าง100แล้วก็ท้องเรือ กว้าง87เซนนะครับสำหรับลำนี้ก็จะทำเป็นโมเรือเป็นแบบเรือสำหรับเอาไว้หล่อเรือไฟเบอร์โดยเฉพาะนะครับลำนี้ผมก็จะเอา ไว้หล่อใช้ลำหนึ่งแล้วก็ นอกจากนั้นก็ตั้งใจว่าจะเอาเป็นแบบตัวนี้เอาไว้หล่อสำหรับทำเรือไฟเบอร์ขายครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0807494241 นะครับในราคาที่คุยกันได้ครับอยู่ที่ขนาดว่าต้องการหนาบางเท่าไหร่ตกแต่งยังไง ก็โอเคครับขอบคุณครับ